ช่วงที่สองละการลงทุนในอสังหามีอะไรบ้าง อันนี้เอาแบบง่ายๆถ้าไม่ต้องมีที่นะ ถ้าไม่ต้องมีที่ อันแรกก็คือลงทุนแบบเก็งกำไรเก็งกำไร คืออะไรบ้างเหมือนซื้อมาขายไปอ่ะซื้อตอนยังสร้างไม่เสร็จ แล้วไปขายตอนสร้างเสร็จคืออาจจะมีมันมีพวกลงทุนเงินดาวขายเงินดาว ขายอย่างคอนโดบ้านเดี่ยวแล้วก็ขายใบจองโครงการยังไม่เสร็จไปดูก่อนไปช้อปปิ้งก่อนแล้วมันจะมีแบบใบจองจริงๆมันมีตั้งแต่ ห้าพัน จนถึง ห้าหมื่น ป่ะไม่แน่ใจนะพวกขายเวลาขายใบจองขายบ้านอะไปดูบ้านตัวอย่างเสร็จปุ๊บบอกคุณจองไหมคะที่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อ่าซื้อมาเลยสองหลังตอนนั้นอะซื้อไปเลยสองหลังมันยังไม่ได้ซื้อเป็นบ้านเป็นตัวตัวนะเขาขายใบจองก่อนตามบ้านตามโครงการนะคอนโดอะไรอย่างเงี้ย พอขายใบจองเสร็จคุณก็จะได้ใบมาเหมือนคล้ายๆใบเสร็จรับเงินอะใบหลักฐานใบจองอะแล้วเขาก็จะมีระยะเวลาอยู่ว่าจองเท่านี้ต้องจ่ายภายในเมื่อไหร่โครงการเสร็จเมื่อไหร่รายละเอียดทางการเงินต่างๆอันเนี้ย ได้แล้วนะได้ที่ดินมาแล้วนะได้แต่กระดาษนะทีนี้วิธีการไปเก็งกำไรคืออะไรก็ขายอีใบนี้แหละ ต่อให้คนที่สนใจในอนาคตหรือในตอนนี้ก็ได้เพราะว่าบางโครงการคุณเชื่อไหมในกรุงเทพอะ บางโครงการแป๊บเดียวขึ้นสมัยก่อนนะไม่ใช่ปีนี้นะไม่ใช่ปีสองปีนี้เนี่ยเพราะปีสองปีนี้ก็ขึ้นเมื่อไหร่ก็ยังขายกันไม่หมดเลยบางคนเขาก็ไม่ได้ขายใบจองนะซื้อเก็บไว้เลยตกแต่งอะไรเรียบร้อยเสร็จปุ๊บแล้วค่อยไปขายตอน ทำเสร็จหมดแล้ว ก็ได้ ลักษณะแบบนั้นก็ได้แต่ไอ้ขายใบจองง่ายสุดเพราะว่าเราไม่ต้องมีเงินก้อนแบบหลักล้านไปทำบ้านไปเสียค่าอะไรเยอะๆไงเราก็เสียแค่ค่าใบจองแล้วเผลอๆก็อาจจะกำไรกำไรร้อยเปอร์เซ็นต์เลยสมมติคุณขายใบจองคุณซื้อมา ห้าพัน คุณขายหมื่นหนึ่งก็คือกำไรร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วถูกไหมหรือว่าแพงสุดอาจจะแถวเนี่ยทองหล่อมีเหมือนกันนะเป็นหลักแสนเหมือนกันนะใบจองสองแสนอะไรเงี้ย แต่คุณไม่ต้องขนาดนั้นคุณก็ถ้าคุณจะเก็งกำไรเหมือนแบบวัยรุ่นกำลังเริ่มเริ่มก่อร่างสร้างตัวเริ่มซื้อของเก็งกำไรอย่างเงี้ยแล้วอยากจะลงทุนอสังหา ช้อปปิ้งคอนโดก่อนยังไม่ต้องเข้าเมืองก็ได้คอนโดชานเมืองที่มีรถไฟฟ้าผ่านรถใต้ดินผ่านราคามันจะได้แบบ soft ๆหน่อยไงแล้วพอราคาไม่ได้แพงมากเนี่ยแบงก์ปล่อยกู้ง่ายขึ้นแล้วคุณก็ขายของง่ายขึ้นไอ้พวกไม่เกินสามล้านอะ สองสามล้านอะแบงก์ปล่อยง่ายขึ้นแล้วก็คนจะซื้ออะมันก็จะมีกำลังใจไงเพราะว่ามันผ่อนราคามันถูกลง ถึงแม้เดี๋ยวนี้มันผ่อนเป็นเท่าไหร่สมัยก่อนมันสามสิบปีใช่ไหมคุณผ่อนแบงก์อะ เออรุ่นเรานะสมัยนี้สี่สิบปีแล้วคือคุณสามารถอายุสมมติยี่สิบห้าอย่างเงี้ยนู่นเลยไปผ่อนจบเอาหกสิบห้าเลย แต่คุณก็ต้องรับเรื่องดอกเบี้ยให้ได้แต่ว่าราคาผ่อนต่อเดือนอ่ะมันจะมันจะไม่ได้ราคาสูง เออมันจะไม่ราคาสูง ทีนี้แต่ละทำเลคุณก็ต้องเลือกดีๆเพราะว่ามันมีผลกับการทำให้ราคาใบจองแพงหรือถูกที่บอกอ่ะ ถ้าจะเลือกลงทุนให้ไปเลือกตามลายรถไฟฟ้ารถใต้ดิน อย่าไปเลือกที่มันไกลๆ เพราะว่ามันจะไม่ได้เป็นที่ต้องการเท่าไหร่ มันไม่ high demand อะเอาอย่างนี้ดีกว่า ต้องไปเลือกตามนั้นแล้วศึกษาความต้องการของคนที่คุณจะไปขายให้ดีเหมือนทำ marketing เลย survey ให้ดีนะ อันที่สอง ลักษณะเสือนอนกินปล่อยเช่า แต่ไอ้กรณีเนี้ยมันต้องมีที่อยู่แล้ว สมมุติว่าอย่างเงี้ยคุณไกลบ้านสมมติคุณมีที่ดินมรดกที่ตึก อะไรพ่อแม่ญาติพี่น้องอะไรเงี้ย เห็นน้องๆรุ่นแบบยี่ห้าสามสิบอะไปซื้อตึกแถวมาแล้วทำกันเยอะนะ เอามา renovate ข้างในงบประมาณแบบไม่ต้องแพงมากเอาหลักแสนไม่ต้องไปถึงหลักล้าน เอาตึกเก่ามาทำใหม่ แล้วปล่อยเช่า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอะมันต้องมีเงินสำรองก่อน เงินทุนสำรองในการทำ หรือว่ามี statement มี background ตัวเองที่สามารถจะไปกู้แบงค์ได้เพื่อทำไอ้พวกเนี้ย ก็สามารถเช่นกัน แต่แนะนำว่าจะต้องเลือกอสังหาให้ดี คือเลือกสถานที่เลือกปัจจัยอะไรต่างๆทั้งหมดอะให้ดีก่อนก่อนที่จะลงทุนเรื่องพวกเรื่องนี้นะ เพราะว่าอีเสือนอนกินเนี่ย คือมันไม่ใช่ว่าคุณไม่ต้องลงทุนอะไรเลยอย่างนี้ดีกว่า มันไม่เหมือนอันแรก คุณคิดยังไงเม้นมาบอกหน่อยสิ